อันนี้เป็นผ้าสำหรับสไตล์แรกเด้อค่ะสาวขอนแก่นก็สิจับผ้ามาจั่งซี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆจับผ้ามาจั่งซี้ก่อน นี่ค่ะ นี่สิเอาผ้ามาบิดใส่กันเด้อค่ะบิดใส่สองข้าง นี่บิดจั่งซี้มาสองข้างแม่นบ่ค่ะแต่ว่าผ้าอันนี้มันบ่ balance กันปานใดก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเพราะว่ามันเชิงผ้ามันบ่เท่ากันแต่สาวขอนแก่นก็สิพันมาจั่งซี้อีกหนึ่ง แล้วก็เอาผูกเด้อค่ะถ้าผ้ามันผูกบ่ถึงปุ๊บ เพื่อนๆก็ใส่เป็นอย่าง นี่พันไปจั่งซี้ซื่อๆเด้อค่ะอันนี้ก็สิได้แล้วเป็นว่า อีกสไตล์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ปุ๊บพันแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็เอาเพื่อนๆมีต่างหูสวยๆเพื่อนก็เอามาใส่เด้อค่ะอันนี้เป็นสไตล์แรกสาวขอนแก่นก็ใส่กลุ่มนกแก้วเนี่ยค่ะกระปุกขยะนี่แหละค่ะ ปุ๊บอันนี้ ก็คือสไตล์ แรกเลยค่ะอันแรกของ ไปเที่ยวทะเลเนาะอันนี้ก็เป็นสไตล์แรกเนาะแล้วสาวขอนแก่นสิเป็น สไตล์แรก ก็สิอยู่จั่งซี้ มันก็สิออกมาทรงสไตล์ บ่ต้องได้ซีเรียสเด้ค่ะเป็นสไตล์แรกเอาปิดก่อน close one one step finish close อันนี้ได้เพื่อนๆอันนี้ก็สิเป็นสไตล์ที่สองเด้อค่ะก็สิเป็นสไตล์สาวแอฟริกาสาวขอนแก่นก็สิคลุมผ้าจั่งซี้ก่อนเด้อค่ะ คลุมผ้าจั่งซี้ก่อนก็สิมีลมหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าสาวขอนแก่น มาอาบแดด มันสิเบิดช่วงหน้าร้อนแล้วเด้อค่ะช่วงนี้ก็เลยต้องมาก่อนอันนี้ก็สิเฮ็ดอันนี้แน่นๆเด้อค่ะไขว้ไปก่อนเด้อค่ะแน่นๆหลังจากนั้นก็สิไขว้ยาวๆไขว้ไปยาวๆเลยเด้อค่ะว่าไผมักหลวม มัก ดอกใหญ่ดอกน้อยก็แล้วแต่ผ้าเนาะค่ะก็เฮ็ดไปแต่ว่าสาวขอนแก่นมักดอกใหญ่ค่ะก็สิหมุนไปจนสุดติ้วๆๆเลยเด้อค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเพื่อนๆก็แค่ เอาหมุนมาเป็นวงกลมตรงหน้าผากเด้อค่ะอันนี้ ก็สิขึ้นมาจั่งซี้เด้อค่ะขึ้นมาจั่งซี้ปุ๊บ นี่มันก็สิเป็นดอกจั่งซี้เนาะถ้าไผมักดอกใหญ่ก็ใส่ดอกใหญ่เด้อค่ะมักดอกน้อยก็ใส่ดอกน้อยสีสันเนาะเพราะว่าความสวยบ่ได้ทำลายไผเด้ค่ะผู้หญิงทุกคนก็มักความสวยงามเนาะอันนี้ก็สิมีต่างหูมาใส่เด้อค่ะต่างหูแอฟริกันสาวขอนแก่นก็สิใส่ต่างหูอันนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นต่างหู handmade ดอกค่ะสาวขอนแก่นสร้างเอง สร้างเองต่างหูเพราะว่าเพื่อนๆก็บ่ต้องซีเรียสเนาะคันเวลาผู้ใดผมน้อยผมบางเด้อค่ะก็ใส่ไปอันนี้เป็นต่างหูสาวขอนแก่นใส่เบิ่งว่าแมทชิ่งซื่อๆหลังจากนั้นปุ๊บเพื่อนๆก็ใส่แว่นตาไปมันก็สิออกมาได้ลุคจั่งซี้เด้อค่ะลุคทะเลสวยๆถ่ายรูปชิลๆเนาะค่ะอันนี้สไตล์ที่สองเด้อค่ะบ่ต้องห่วงว่า อันนี้ก็สิเป็นสไตล์ที่สามเด้อเพื่อนๆนี่เขาแค่แต่ค่ะ แค่บ่เฮ็ดหยังมากมายเพราะว่าสไตล์นี่เหมาะสมสำหรับ ผู้หญิงที่มีแผ่นหลังเวลาใส่ชุดว่ายน้ำสิมีแผ่นหลังมีเนื้อหลายแม่นบ่ค่ะแต่มันออกมาอยู่จังซี่มันก็สิบ่มีเนื้อหลายเด้แต่ก่อนเฮาสิว่ายน้ำเฮาสิไปหยังเฮาไปเที่ยวกับผู้ชายเฮา เฮาก็ใส่ตุ้มหูเข้าไปแม่นบ่ค่ะ ตุ้มหูอันนี้ก็คือว่าใส่เพื่ออยากมาถ่ายรูปซื่อๆค่ะมันก็สิสูงเนาะ แล้วแต่ว่าไผชอบเด้ค่ะมักบ่คือกัน อันนี้เป็นสไตล์ที่สาม แต่งไปเด้ค่ะ อันนี้เป็นสไตล์ที่ มันสิออกมาแบบนี้ ถึงลมพัดมันก็สิปลิววิววิววิวของมันไป นี่สไตล์ที่สาม เพราะว่าอันนี้มันปิดหลังเลยพอแล้วค่ะเนาะเอาก็พอละค่ะมื้อนี้3สไตล์ใน1วันมาว่ายน้ำเด้อค่ะ เอามื้อนี้ก็กดไลค์กดแชร์สาวขอนแก่นนำเด้อค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะมอยมอย